สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาหลีร้อยแปดอาชีพค่ะ วันนี้พาทุกท่านมา แกะโชคนะคะ ทุกคน โชคปิดประตูนะคะ อันนี้นิยมใช้กับประตูกระจกเนาะเป็นโชคที่แบบเหมือนกันกระแทกเวลาปิดอะไรแบบนี้เนาะ เขาเรียกว่าโชคปิดประตูมีคนถามมานะคะพี่แบบนี้ไปขายอลูมิเนียมเลยได้ไหมไม่ได้นะคะ ทุกคนถ้าไปขายแบบนี้ก็จะได้ราคาเศษเหล็กนะคะ เนื่องจากว่าเห็นไหมคะน็อตเขามีเป็นเหล็กเนี่ยอันนี้เหล็ก อันนี้อลูมิเนียม แล้วข้างในนี่นะคะ ก็จะเป็นเหล็กนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาจะขายอลูมิเนียมโลหกสิบคืออลูมิเนียมหนา เราต้อง แกะนะคะ ทุกคน แล้วอ่า แล้ว แกะยังไง เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะมันจะมีน็อตนะคะ ทุกคนถ้าอ่าน็อตยังดีอยู่เราก็สามารถขันได้แล้วมันอ่าตรงนี้นะคะ มันก็จะเด้งออกมา แล้วก็จะมีเป็นเหล็กสปริงนะคะ อยู่ข้างในเราต้องเอาออกนะคะ ถึงจะขาย
อืมตอนนี้
ราคาอลูมิเนียมได้ สามารถใช้กุญแจขันออกได้ นะ ถ้าใครสะดวกขัน แต่พี่ลีไม่สะดวกขันนะคะ พี่ลีใช้การตัดนะคะ ทุกคนใช้การตัดเพราะว่าน็อตก็เก่าแล้วนะคะ ก็บางตัวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ บางตัวก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใช้กุญแจเบอร์ใหญ่แบบนี้ขันออกได้ แต่เราไม่ขันค่ะเราตัดค่ะทุกคน แล้วถ้าไปขายแบบนี้นะคะ ได้ราคาเศษเหล็ก ซึ่งเศษเหล็กก็โลแค่สิบบาท แต่เป็นอลูมิเนียมหนาโลหกสิบเลยนะคะ จากสิบบาทจะเอาหกสิบต้องทำยังไง เดี๋ยวมาดูพี่หลีทำค่ะ ตัดลักษณะแบบนี้นะคะ พี่หลีจับให้ดูหน่อยค่ะ
เนี่ยถ้าได้รอบกันนี่
ตัดให้รอบแบบนี้นะคะ
มีน้ำมันอยู่นะครับระวังจุดได้มัน
มันมีน้ำมันนะคะน้ำมันหล่อ
มีน้ำมันนึกมีสปริง
เออน้ำมันหล่อลื่นแล้วก็จะมีสปริงอยู่ข้างในนะคะ
ข้างใน
ดิฉันต้องหลบนิดนึงค่ะ เพราะเดี๋ยวสปริงมันจะกระเด็นนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีสปริงกระเด้งออกมานะคะ ค่อยๆตอกนะคะ นี่ค่ะ
อู้ เลย
นี่กระเด็นไปนู่นเลยค่ะ ทุกคน
อันนี้ต้องระวังกัน
ต้องระวังนะคะ ต้องรู้องศาว่ามันจะกระเด็นไปตรงไหนนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเป็นสปริงนะคะ เห็นไหมคะ มันกระเด็นจากตรงนู้นนะคะ กระเด็นมาตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนกระเด็นมาไกลมาก ต้องระวังด้วยนะคะ เวลาทำ
ซึ่งน้ำมันมัน
เนี่ยค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
มีสปริง
ก็สปริงก็จะหลุดออกมานะคะ สปริงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยดิฉันต้องหลบนะคะ มีสปริงอยู่ข้างในแบบนี้ แล้วก็มีน็อตนะคะ ตอกเอาน็อตออกค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเหล็ก นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับโชคหนึ่งตัวถ้าเราจะแกะนะคะเราก็จะได้เป็นอลูมิเนียมหนานะคะสองชิ้นนี้คืออลูมิเนียมหนาที่พี่ลีตัดออกมาได้เป็นอลูมิเนียมหนา แล้วก็จะได้เป็นเหล็กนะคะ ทุกคนเหล็กประมาณนี้เหล็ก ถ้าเรา ไม่ตัดนะคะ เราจะต้องขันตรงนี้ฝั่งนี้แล้วก็ขันตรงนี้นะคะ แล้วก็ ขันตรงนี้นะคะ ให้สปริงที่อยู่ข้างในสปริงตัวนี้กระเด้งออกมานะคะ แต่เราไม่ขันนะคะ ทุกคนมันขันยาก เราใช้การตัดนะคะ ทุกคนเนาะใครสะดวกขันก็ขันใครสะดวกตัดก็ตัด หวังว่าคลิปของเราจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ ลาไปก่อนค่ะสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่า พี่โชคประตูแกะยังไง เอาไปขายทั้งชิ้นแบบนี้เลยได้ไหมไม่ได้นะคะ ถ้าจะเอาราคาหกสิบไม่ได้นะคะ
เล็กนักอย่าง
สำหรับร้านเราถ้าคุณเอาไปขายแบบนี้คุณก็จะได้ราคาเศษเหล็กหรืออาจจะแพงกว่าเหล็กนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าอยากจะได้ราคาอลูมิเนียมหนาต้องแกะให้เกลี้ยงเพราะข้างในมีเหล็กประมาณนี้ค่ะ แกะให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ